นาแดนนี้ไม่มีคนทำสมอง บ่มีคนทำเขาไม่สิขึ้นได้จังไดเนาะพี่น้องข่อยก็ได้ มันแดดนะค่อยมองไม่เห็นอะไรเลยเด้อตอนนี้ แดดแห้งแดดแห้งจ้าพี่น้อง บรรยากาศก็ดีดี ถ้ามาตอนเช้ามืดอะประมาณตีห้าหกโมงอะน่าจะแบบโอ้ได้บรรยากาศมากเลยเนาะ บรรยากาศสวยๆงามๆจ้าพี่น้อง ผู้ใดมักห่างก็ไปห่างเด้อจ้า น้องสาวหลานนี่มักทงมักทามักปลามักเขาจ้าพี่น้อง รักป่ารักเขาและรักเราบ้างไหมปสิวาอีกล่ะ <laughs> เว้าหนัวหัวมวนไปเนอจ้า จะเห็นหยังบ่เห็นหยังเนาะข่อยข่อยชูกล้องขึ้นซื่อๆได้หนิพี่น้อง เพราะว่าค่อยมองไม่เห็นมันมืด แดดมันส่องเนาะจ้าพี่น้อง แดดส่องแดดส่อง แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่สมบ่ ข่อยก็ว่าไปตามเพลงบะข่อยละจ้าพี่น้อง เขากำลังเขียวงามเนาะจ้า เกี่ยวแล้วก็หว่านหว่านแล้วก็เกี่ยวอยู่นี่แหละ ป๊าดธงผุนกำลังอั่นข้าวกำลังสุกเหลืองอร่ามจ้าพี่น้อง จะเห็นบ่เห็นเนาะ สวยงามจ้า ไปเลยพ่อไปเรื่อยๆเลย เขาแดด ดูนะ ต้นอะไร
ใบกระใบกระท่อม
ใช่เหรอ
อืม เป็นสวนเลย
เลาะป่าเลาะดงพี่น้องเอ้ยข่อยมักมาแบบนี้เนาะ สวัสดีจ้าพี่น้อง เรามาเจอนกจ้านกกระย่างขาวเต็มเลยจ้า เพิ่นกำลังอันขาดหน้าไถหน้าเนาะพูนไปแล้ว คุณนะ ดืนยืนหัวสงกสงเงกอยู่ เมื่อกี้มันไอ้นี่อ่ะมันอยู่ใกล้ๆอ่ะถ่ายไม่ทัน คุณจ้ากำลังอันกำลังขาดไถ ขาดหน้าไถหน้านะจ๊ะเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ วู้ นกกับบไดย่านได้พี่น้องนกมันไม่กลัวเลยเนาะ ไม่บินหนีเลยอะ่ะ ปกติอันรถแล่นผ่านมาสิบินฟื้อขึ้นไหม แต่นี่ก็คือยืนนิ่งจ้ะ บินแล้ว ยืนอยู่เทิงขั้นหน้าผู้บาดนี้พี่น้องสาบลาบอยู่ ยืนสาบลาบอยู่เนาะ ทุ่งนาเขียวขจีจ้าสวยๆงามๆเนาะพี่น้องเอ้ยย่างห่างตากแอร์ข่อยก็บ่ไปได้พี่น้อง เดินห้างตากแอร์อิ๋วอิ๋วหรือจะไปเนาะพูนะมาทงมาทาพี่น้องเอ้ยเขาเพิ่นก็กำลังงามเนาะต้นกล้าต้นข้าวกำลังสวยงามเด้อพี่น้อง แดดก็ออกแดดก็ร้อนจ้าแต่ว่ามีความพยายามมุ่งมานะเพื่อ <laughs> สิว่าออกกัน ออกทงออกทาเนาะพี่น้องฟาดงามธรรมชาติเนาะจ้ะ เสียงนกเสียงหยังก็ จิบจิบจับจับตามธรรมชาติจ้ะพี่น้อง มาเด้อผู้ใดมักคือกันก็ได้จ้า เอาบรรยากาศสีเขียวทุ่งนาเขียวขจีมาฝากเด้อเพื่อนๆมักไผมักมันเนาะพี่น้องมักกะเบิ่งบ่มักกะผ่านจ้า ไม่ว่ากันเนาะ คนเราบังคับจิตใจใครไม่ได้หรอกจ้า นกกระบินวืนวันวืนวันจ้ะ ไปต่อจ้า ไผบ่มักอิ๋วมักคือเก่าละจ้าพี่น้อง มาฮอดทงนี่กะเขากำลังอันสุกจ้าเพิ่นบ่ทันได้เกี่ยวบ่ฮื้อจั่งใด เกี่ยวแล้วมันขึ้นมาใหม่บ่เนาะ กำลังเหลืองอร่ามจ้าพี่น้องงามบ่งามบ่ สวยงามตามท้องเรื่องนะจ้าพี่น้อง ป๊าด หน้าปังหน้าปีหน้าปังแล้วเนาะ พุ่นน่ะทางพุ่นก็สวยงามจ้าพี่น้อง เหลืองอารามงามสีเนาะ อันเหลืองตัดเขียวเขียวตัดเหลืองก็ว่ากันไปจ้า เวลาซูมน่ะ มันมันไม่ชัดนะแม่พี่น้องข้อยก็เลยบ่อยากซูมเนาะ มองไปสุดลูกหูลูกตาจ้า เขาก็สิว่ามาหาหยังน้อยายอันนี้ มาหาอันว่าสิมาหาอัน ขุดกะปูล่ะจ้า มันมีคือบ้านเราบ่เนาะ น่าจะมีเหมือนกันแหละ สวยงามสวยงาม มักบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเด้พี่น้อง ไผสิว่าแนวใดก็ช่างเนาะ พู้นน่ะ กล้องก็วึบวึบวับวับอยู่เด้อจ้า ขอโทษขออภัย